นี่ครับผมวันนี้BigChornรถบ้านนะครับ ก็มาเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยใช้เป็นยาง Deestone นะครับ ปี 2023 นะครับเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะพี่เกือบ 8,000เกือบ 8,000 นะครับอันนี้ก็จัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับใครที่หารถใช้ที่ปีใหม่นะครับกดติดตามช่องBigChornรถบ้านใน YouTube เอาไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้ใช้ยางเบอร์ 215 70 15นะครับเป็นไซส์กระบะนะครับแต่ว่าใช้ standard ของตรงนี้แหละก็เป็นตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ นี่นะครับผมก็ยางที่จะจัดเป็นวันนี้นะครับเป็น Deestone นะครับ 215 70 15 ไททัน T88 นะครับมาดูปียางนะ นี่นะครับสัปดาห์ที่ 29 นะครับ ปี 23 ใหม่4เส้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้รอให้ช่างได้ทำการเปลี่ยนก่อนนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฮะนี่ปียางนะครับ นี่ยางใหม่เลย นะครับคันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะขับขึ้นเหนือเลยนะครับก็ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขนะฮะ โอเค วันนี้BigChornรถบ้านก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ